ปาระเบิดอีก
โอ้โหคุยแพ้
กูช่วยยิงไม่ได้ว่ะแม่งปาระเบิดมา
เอ็งไหวปะ
ไม่รู้น่าจะ
บอท หลังมึงมา ตัวเดียว
Go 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 go.
ซ้าย สวยสวยน้อง
สวย
โอ้โดนมาโทษนี่จะตายตรงกลางตลอดเลยกู
โอ้โหชิบหายแล้วกูคนตีแล้ว
จบว่ะ รอ สวยบ้าจัดเอ้ย
โอ้ ย
สวยกดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พี่เป่งมึงบ้า
กูบ้าเกิน
พี่เป่งบ้ามาก
โอ้ ทุกตัวเลย สวย
สวยเอ้ย แทบอยู่ตรงเนี้ย
สวย
สวยปะ
<laughs> โลมาก
ปิดไม่ยังไม่เข้าแต่มันมาแล้วหน้าประตูหน้าประตูขวา ติดกระจกเนาะ
Aku kena dong.
เอ๊ะ <laughs> เจ๊วางว่ะ
เล่นกับเวลา สวย
เอ้ย โอ้โห
Amit.
ปาบุยปาบุยนี่
Gitu.
ตัวหนึ่ง
ไม่ได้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 อยู่ดี
มันเซ็ตชัวร์ โอ้ยเฮียมันโผล่ โคตรแย่เลยว่ะ ทีมเราไม่มันไม่มีฮิวด้วยอ่ะ เป็น ไอ้โบทซ้ายมึงตัวมึงหมอ
ยิงละ โอเคโอเค
โอ้พี่จะเดินแรงไงได้หน่อยกลับเลยยังตายเลยว่ะเฮ้ยกูโดนสไนได้ไงวะ สวยน้องตอนนี้ตัดเยอะมากสไนอีกแล้ว นีออนสไนข้างบน เฮ้ยสวยน้อง
ใจเย็นไอ้โบ๊ท
หลังระวังใช่ปะ
ใช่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 
หลังจริงด้วย
สวย
เฮ้ยเก็บเอ็ดว่ะ
เฮ้ย